กินข้าวเด้อลูกเด้อ มากินข้าวนำแม่เด้อ นึ่งปลาส้ม ลวกผักขี้ส้ม
นึ่งปลาส้ม
บ้านเฮานี่แหละ ซุปหน่อไม้
น้ำพริก สวัสดีครับผม สวัสดียามเช้าเช่นเคยนะครับผม พบกับช่องทวีลาภ THO เหมือนเดิมนะครับ วันนี้นะครับผม วันนี้ก็มาทำภารกิจครับ ฉีดปุ๋ย ฉีดปุ๋ยในสวนครับผม ฉีดยาฆ่าแมลงสักหน่อยนะครับ น้ำหมักชีวภาพนะครับผม น้ำส้ม เอ้ย อะไรนะ น้ำส้มรมควันนะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวทำภารกิจยามเช้ากันครับ วันนี้เดี๋ยวขอแต่งตัวกันครับ เราจะทำการฆ่าแมลงนะครับผม นู่นฮะ นู่นเรียกใหญ่เลยฮะ โอเค ไปกันเลยครับผม โอเคครับ ตอนนี้กำลังเติมน้ำส้มควันไม้นะครับผม ลงไป
ไปเว้า 15 ซีซี กูบายร้อย
ใส่ไปแล้วน้ำส้มควันไม้หนึ่งอย่างครับผม โอ้ย ตอนนี้วันนี้เราจะมาฉีดมดแมลงนะครับ ขึ้นตามต้นพุทรากับต้นฝรั่งนะครับ เติมไปอีก นี่ฮะ นี่น้ำส้มควันไม้แน่นอน กลิ่นออกเลย โอเคนะครับ เราจะทำการฉีดแล้วตอนนี้นะครับ เตรียมเครื่องเรียบร้อยนะครับ โอเค ไปกันเลย ไปจัดการกันเลย โอเคครับ ตอนนี้ก็พ่นอยู่นะครับผม นี่ พ่นยาฆ่าแมลงก่อน นี่ครับ มดขึ้นเต็มเลยครับ มดขึ้นเต็มเลย อย่างนี้ต้องจัดการ นี่เลย ภารกิจเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับวันนี้ ฉีดยาฆ่ามดฆ่าแมลง ไล่มดไล่แมลง ไม่ใช่ฆ่ามดฆ่าแมลงครับ ไล่พวกเพลี้ย ตรงต้นฝรั่งนะครับ ตรงนี้ก็จะมีมดนะฮะเนี่ย มดเต็มเลยตามก้านเนี่ยฮะ เพลี้ยด้วยขึ้นเนี่ยฮะ ก็จะฉีดไล่ไปฆ่าไปครับ ชีวิตเกษตร เศรษฐกิจพอเพียงนะครับผม หรือเพียงพอ หรือไม่เพียงพอ อากาศยามเช้าครับ ที่นี่สกลนครประมาณ 13 ถึง 15 องศานะตอนนี้นะครับผม บรรยากาศชิวๆเลย แดดออกอย่างนี้ก็ยังเย็นสบายนะครับผม มาเดินดูสวนซะหน่อยวันนี้ครับ ฉีดยาไล่แมลงไปแล้ว ดูต้นพุทรานะครับผม เช้าๆนะฮะ อากาศไม่ร้อนมาก ขนาดตอนกลางวันก็ยังไม่ร้อนครับ โอเค นี่ก็คือสวนพุทรากับสวนฝรั่ง รวมถึงต้นไม้ที่ปลูกไว้ด้วยครับ ปลูกรวมกัน แล้วผมก็ปลูก นี่นำเสนออีก มัลเบอร์รี่ที่ปลูกไปนะครับผม มัลเบอร์รี่ที่ปลูกไป ดูซิว่าแตกขึ้นต้นหรือยัง นี่ฮะ ต้นพริกก็ยืนต้นละ เริ่มชื้นแล้วฮะ เริ่มฟื้นแล้วจากเหี่ยวๆ ส่วนนี้ก็มัลเบอร์รี่นะครับผม ที่ปลูกไว้นะครับ ประมาณ 10 กว่าต้นนะฮะ ตัดมาจากที่นู่นแหละฮะ ลพบุรี แล้วก็เอามาลงในสวนนะครับ นี่ก็ต้นหนึ่งนะฮะ ปลูกไว้ ชำไว้ฮะ ปักไว้เลย แล้วก็รดน้ำ ส่วนนี้ก็เหมือนจะแตกใบ แต่ว่าใบเริ่มไหม้ฮะ ไม่รู้จะได้กินหรือเปล่า รอดหรือเปล่านะครับ มัลเบอร์รี่นะครับ ส่วนนี้ก็ดีปลีเอามาปลูกนะครับผม เหี่ยวหมดแล้วฮะ ไม่รู้จะรอดหรือเปล่านะครับผม ดีปลี นี่ก็พุทราครับ กล้วยนะครับ กล้วยเตี้ย แล้วก็ฟางที่เอามาไว้วันนั้นนะฮะ ยังไม่ได้โรยเลย น่าจะทำวันนี้แหละฮะ โอเคครับผม ภารกิจอีกหนึ่งอย่างของเราวันนี้ครับผม หลังจากฉีดยานะครับ ไล่แมลงแล้ว นี่ฮะ เก็บกองขี้วัวนะ ให้เข้าที่นะครับผม โอเคครับผม ขออนุญาตเก็บซ้อนถุงให้เป็นระเบียบเรียบร้อยครับ ถุงขี้วัว ถุงปุ๋ยหมักครับผม โอเคครับ โอเคครับผม <coughs> ภารกิจยามเช้าก็ของเราก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับวันนี้ นี่ฮะ กองขี้วัวนะครับผม ที่เราจัดเรียงไว้แล้วก็ฉีดยาไล่แมลงนะครับ วันนี้กิจกรรมยามเช้าแล้วก็โอเคเสร็จภายในเวลา 9 โมงเช้านะครับผม เดี๋ยวก็จะไปกินข้าวเช้ากันเลยนะครับ หลังจากเสร็จภารกิจแล้ว โอเคครับผม กินข้าวกันดีกว่าครับ ป่ะ โอเคครับ เรามาดูเมนูยามเช้าของเราดีกว่าวันนี้ครับ วันนี้เรานึ่งนะครับผม นึ่งปลาส้มนะครับ นี่ อุ๊ย ร้อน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  ปิดก่อน รอให้ปลาส้มสุกก่อนครับ เดี๋ยวเราก็จะไปกินกันครับ เดี๋ยวมาดูว่ามีเมนูอย่างอื่นหรือเปล่าครับ วันนี้เมนูยามเช้า หลังจากไปทำภารกิจมานะครับ ฉีดยาไล่แมลงแล้วก็เก็บความเรียบร้อยของกระสอบใส่ปุ๋ยขี้วัวครับผม โอเคครับ โอเคครับ แล้วเราก็มีนึ่งผักด้วยนะครับ นี่ก็คือสะเดานาหรือผัก
ปลูกสะเดานาบ่เขาเอิ้น
เออ สะเดานาหรือผักหยังแม่
ขี้ส้มขี้ขม
ผักส้มขี้ขมนะครับ
ผักด่างขมเขาเอิ้น
ล้างก่อน แล้วเราก็จะนึ่งรวมกับปลาไปเลยครับ ปลานึ่งอยู่ในนี้นะครับผม รสชาติจะออกขมๆ นะครับผม สะเดานานะครับ เดี๋ยวนึ่งนะครับวันนี้
สะเดานาบ่ทางใครอีก
ก็จะนึ่งผักนะครับ ล้างเสร็จแล้วใส่ผักกาดไปด้วยนะครับ สะเดานา ผักขี้ส้ม ขี้ส้ม ขี้ส้ม ขี้ขมนะครับผม ข้าวยามเช้าวันนี้ แล้วก็ตำน้ำพริกนะครับผม
โอ้ย อยู่มา
โอเคครับ นี่ก็ตำน้ำพริกครับผม ตำน้ำพริกกินกับผักนึ่งนะฮะ วันนี้พริกก็โขลกเสร็จแล้วใส่หอมผักชี ผักชีไปเรื่อยครับ โอเค โอเคครับ ผักนึ่งของเราก็สุกแล้วนะครับผม ผักสะเดานา รสชาติขมๆ กับผักกาด ตักใส่
ผักกาดน้ำซุปก่อน
ตักใส่ถาดไว้ครับผม โอเคครับผม เดี๋ยวเราไปกินข้าวกันเลยครับผม เสร็จเรียบร้อยกับข้าวเราวันนี้ยามเช้า สวัสดีครับ พบกับช่องทวีลาภ THO เช่นเคยนะครับผม กินข้าวเช้าครับ ทำภารกิจมา สวัสดีได้ไหม สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า กินข้าวเด้อลูกเด้อ มากินข้าวนำแม่เด้อ นึ่งปลาส้ม ลวกผักขี้ส้ม
นึ่งปลาส้ม
บ้านเฮานี่แหละ ซุปหน่อไม้
น้ำพริก ซุปหน่อไม้ มากินนี่
ขึ้นไปได้ไหม
ไม่ต้อง สะเดานา คำแรกฮะ น้ำพริก
เปลี่ยนข้าวมาเลยว่ะ กินไม่ได้ค่ะ
โอ้ย ผม
ข้าวอยู่นึงเอ้ย
สีดำสีขาว
สีดำ ข้าวกับเพียง
โอ้ย
โอ้ย
เอาบุด จนแหมคอ หนึ่งพักกินจมกี่กลม
อันนั้นแหละแซ่บ
หนึ่งผักกาดขาว จ้ำแจ่ว มีเปียงหนึ่งเอ้ย กูบ่กินแล้ว
แต่แพ้ก็
ส้ม
ลูกยังไม่ลองเลย
ส้มเลย
แม่บ่นึ่งเห็ดนางฟ้าใส่เนาะ
เสียเลย ปลาส้มนี่ไม่ต้องเลย เออ ไปเอาออกขายอยู่ คุณแซ่บไหมของ แซ่บอ่ะ
กินผักเยอะๆนะ
เป็นอะไร อยู่ผลลายเรื่องเลยอะฮะ เลยทีมากเลยเพียงเดียวฮะ ไม่ให้คอยเอานะคอย
อีจีมาได้บ่วะ
มาแล้วค่ะ
มากินข้าวเอากินนะ
เดี๋ยวรักยอดบ่ เดี๋ยวผมให้บ่ลายดอก
ตัวมันเซฟเดี๋ยวเอ้ย ได้ ชมแล้ว
129เอาของว่าทานเลยสิมา โอ้ยผู้ใดก็ได้ดอก
จบ
เขาไอ้ตูนบอกมาบอกเขาไอ้ตูนฮะ มากับไอ้สี ไอ้สีไอ้สีเข้ามาแล้วโอ้เขาปิดเฮิงบ่
มันมาอยู่ มามาเก็บไม่ไก่ปีใหม่ มาหนึ่งไก่ ว่าเข้มวะมันไม่ผู้อื่นนะว่าเข้มไม่ตีอ๋อ
ยอด
แล้วว่าหามันบ่เคยหนึ่งไก่
บ่เผื่อมาโอ้ยสีเราอยู่ไหนเป็นสิ
มันอยู่ไหน
ในโรงงานเขาอยู่ไหน
มาแล้วนะเนี่ยแล้วผมแล้ว
เออรถมาให้เบิ่ง
แล้วเองว่าปลาชม
คือ
สมพอแล้วปลาร้าเองสิแซ่บเนาะ
มันกินนี้บ่แล้วผม
มันสิบ่เค็ม ผมสิบ่จม อันนี้จักมือนะแม่ค้ากันนะ โอ้แซ่บขนาด
ขอจะเอาไปอัพให้แม่อยู่ที่กระไดของแม่
อันคุณนะ อยากจะนักจะมาให้บาเน่คนสองคน
เออมาเลยบอกคะ
มันก็ได้
ใช่
เออเห็นได้ขนาด
ก็ได้ไปแห่งบ่ได้
อืม
นี้
มัน
ตกไปแห่งบ่ได้
เอาขอโทษคุณเดียวไปคอกินอยู่นี่ฮะ เดี๋ยวเรากินเขาเพื่อเราสบายใจเธอคือมา
เอาบ่สั่งไปได้บ่ มันถุงมะเขือ
ฮะ
มันถุงมะเขือได้บ่
แม่นบ่ได้งอกยา ยาจะไปกินได้เด้อ
ไม่ทำ ไม่ทำ มึงได้บอกนั้นสมุดเขียว
คือปลาแดก
เป็นไง
กดจ้าก่อนเลยเนาะ
นี่มันแก่ป่ะ
เกษตรกรเลย
โอ้ย สิมาเนาะ
เออ เขาไม่กินไม่นะ คนว่าเออ กินว่าได้
คนบางโรงงานไป
อยู่ซื่อๆ นี่นะ รักอะไรเนาะ
ลึกละ ลึกลาย
เออ
ลึกลายนะ กินมาเนี่ย กินลาย
ไข่ปองบ่ได้มาเนาะ ไข่ปอง
บ่ กินมาแล้วก็แล้ว เออ ไปกินเมื่อวันแล้วไปกินมาไป
เออ เปียโนไหมบ่
บ่ทันจ้าเด้อ
บ่
เขานาน
เพิ่นบ่เห็นขาดวะ เห็นมา
เอ๊ะ
นะความหมาย
ฮะ
เขานานซะเอ๊ะวะ
เขาก็หยุดมือปกติแล้ว ทั่วไปบ่ได้หยุดหลายปานโรงงานนะ ความหมาย ไปคู่มื้อปากอ่อนก็ได้พูดว่าก็พี่นาย
พี่นายเหรอ
พี่นายไทยอุดรที่มาซื้อดินนี่นั่นนะแม่
ไปกดเงิน
เห็นไปคู่มื้อคู่มื้อ
เมื่อวานก็ไป
เออ
บ่ได้จักเทื่อมันนี่จักนี่
เออ เอาค่ะ ผมรู้เลย
แซ่บ
แซ่บเนาะ
เมื่อคืนไฟดับเมื่อคืน
ดับแล้วนี่ก็นะ ก็ยังดับ มันเห็นได้แบบมันมืด
มันมืดก็กิน
โซลาร์เซลล์โตหนึ่ง
โซลาร์เซลล์ก็ดับ ดึกๆ แล้ว
ดับก็จะเป็นบ่ ตี 3 เป็นดับเลยนะ
อ๋อ ตี 3 เหรอ โอเคครับผม จบคลิปไปเพียงแค่นี้นะครับผม สวัสดีครับ